สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนคะสำหรับวันนี้เราจะมาพบกับรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม เรื่องพระพุทธศาสนาเป็นเอกลักษณ์ของชาติไทย โดยครูผู้สอนคือครูสุภาพร ลุศรีดา สำหรับตัวชี้วัดในการเรียนรู้ครั้งนี้คือ มาตรฐาน ส หนึ่งจุดหนึ่ง ป สองทับหนึ่ง บอกความสำคัญของพระพุทธศาสนาหรือศาสนาที่ตนนับถือ จุดประสงค์ในการเรียนรู้ หนึ่ง อธิบายความสำคัญของพระพุทธศาสนาที่เป็นเอกลักษณ์ของชาติไทย สอง จำแนกวัฒนธรรมประเพณีว่าเป็นเอกลักษณ์ของชาติไทย สาม ชื่นชมและเห็นคุณค่าของพระพุทธศาสนาที่เป็นเอกลักษณ์ของชาติไทย พระพุทธศาสนาเป็นเอกลักษณ์ของชาติไทย เอกลักษณ์หมายถึง ลักษณะที่คนส่วนใหญ่มีเหมือนกัน มีร่วมกัน เรามาดูด้านที่หนึ่ง ด้านวัฒนธรรมประเพณี วัฒนธรรมของคนไทยที่เป็นเอกลักษณ์ได้แก่ การกราบ การไหว้ ซึ่งเดิมเป็นการแสดงความเคารพพระรัตนตรัยของชาวพุทธ ปัจจุบันเป็นการแสดงความเคารพต่อกันของคนไทย ประเพณีที่คนไทยส่วนใหญ่ปฏิบัติ เป็นประเพณีที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนา เช่น การแห่เทียนพรรษา การตักบาตรเทโว การชักพระ การบวช เป็นต้น สอง ด้านอุปนิสัย คนไทยส่วนใหญ่นำหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนามาปฏิบัติเป็นแนวทาง ทำให้คนไทยมีอุปนิสัยอบอ้อมอารี มีเมตตากรุณา มีความกตัญญูกตเวที รู้จักให้อภัย ยิ้มง่าย จนชาวต่างชาติยกย่องประเทศไทยว่าเป็นสยามเมืองยิ้ม สาม ด้านวิถีชีวิต วิถีชีวิตของคนไทยส่วนใหญ่จะผูกพันกับพิธีกรรมทางศาสนา เช่น วันขึ้นบ้านใหม่ จะนิมนต์พระมาประกอบพิธี เพื่อความเป็นสิริมงคล วันคล้ายวันเกิด จะทำบุญตักบาตร เพื่อให้จิตใจผ่องใส นักเรียนที่น่ารักทุกคนคะ อย่าลืมเข้าไปดูวิดีโอให้จบ จากนั้นทำใบงานด้วยนะคะ
หัวใจของคนเรานี้ ทำดีคิดดีทุกวัน
คุณธรรมไม่แบ่งชนชั้น
คุณธรรมไม่แบ่งชนชั้นมาพร้อมใจกันยึดมั่นความดี
ครับอันนี้ผมจะ มา ทดลองทำ
คุณธรรมเป้าหมายเป็นหลัก
กระปุก kruonline กดตัวคัดเลือก
พฤติกรรมบ่งชี้ต้องมี
แล้วก็ คุยนะครับ
ทุกคนต้องมีศักดิ์ศรี
ทุกคนต้องมีศักดิ์ศรีพวกเราสามัคคีโรงเรียนคุณธรรม
ใกล้ไกลเราเป็นเครือข่ายเหนือใต้ช่วยกันหนุนนำ
แล้วก็ลองทำ
รวมพลังสร้างคุณธรรม
รวมพลังสร้างคุณธรรมเรามาน้อมนำคำพ่อสอนเอ่ย หัวใจของคนเรานี้ ทำดีคิดดีทุกวัน
คุณธรรมไม่แบ่งชนชั้น
คุณธรรมไม่แบ่งชนชั้นมาพร้อมใจกันยึดมั่นความดี
คุณธรรมเป้าหมายเป็นหลัก พฤติกรรมบ่งชี้ต้องมี
ทุกคนต้องมีศักดิ์ศรี
ทุกคนต้องมีศักดิ์ศรีพวกเราสามัคคีโรงเรียนคุณธรรม
ใกล้ไกลเราเป็นเครือข่ายเหนือใต้ช่วยกันหนุนนำ
รวมพลังสร้างคุณธรรม
รวมพลังสร้างคุณธรรมเรามาน้อมนำคำพ่อสอนเอ่ย
สวัสดีค่ะ น้องๆชั้นประถมศึกษาปีที่สองที่น่ารักทุกคน วันนี้เป็นโอกาสที่ดีที่เราได้มาพบกันอีกครั้งนะคะ ในวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องศาสนากันค่ะ ก่อนเข้าสู่บทเรียนเรื่องคนไทยชาวพุทธ เรามาเริ่มต้นด้วยคำถามเกี่ยวกับเรื่องศาสนากันก่อนนะคะ ร่วมด้วยช่วยคิด น้องๆทราบหรือไม่คะ คนไทยส่วนใหญ่นับถือศาสนาใดมากที่สุด ถูกต้องค่ะ ศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่คนไทยส่วนใหญ่นับถือมากที่สุดค่ะ น้องๆ คะ การที่คนไทยส่วนใหญ่นับถือพระพุทธศาสนา ทำให้พระพุทธศาสนามีอิทธิพลต่อวิถีชีวิตของคนไทยในด้านต่างๆ จนกลายเป็นเอกลักษณ์ของชาติไทยเลยนะคะ จะเป็นอย่างไรนั้น เรามาติดตามเรื่องราวต่อไปนี้กันค่ะ โชคดีจริงๆ วันนี้วันอาทิตย์ และยังเป็นวันวิสาขบูชาอีกด้วย วันพระหรือวันสำคัญทางศาสนาที่ตรงกับวันหยุดทีไร ครอบครัวของพลอยก็จะมาทำบุญที่วัดเสมอๆ เหมือนกับวันนี้ คุณแม่คะ หนูตื่นเต้นที่ได้มาทำบุญในวันนี้ค่ะ คุณแม่คะ ทำไมเราต้องมาทำบุญที่วัดด้วยล่ะคะ ก็เพราะว่าเราเป็นชาวพุทธ วัดเป็นสถานที่สำหรับการทำบุญ และเป็นการปฏิบัติของชาวพุทธที่ดีอีกนะลูก การทำบุญช่วยให้เรามีจิตใจที่ผ่องใส และตั้งใจที่จะมาทำสิ่งที่ดีงามกันจ้ะ เอ แล้ววันนี้พลอยทำความดีอะไรบ้างหรือยังเอ่ย ทำแล้วค่ะ เมื่อเช้านี้หนูช่วยคุณแม่เตรียมอาหารมาทำบุญไงคะ เอ ทำไมประเทศของเราจึงมีวัดมากมายหลายแห่งคะ ก็เพราะว่าประเทศของเรามีคนนับถือศาสนาพุทธกันมาก ทำให้มีการสร้างวัดเพื่อเป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนายังไงล่ะจ๊ะ การที่เรามาทำบุญในวันพระนี้ ก็เป็นการประกอบพิธีกรรมทางศาสนาด้วยเช่นเดียวกันนะจ๊ะ จึงนับได้ว่าพระพุทธศาสนาเป็นเอกลักษณ์ของชาติไทยด้วยจ้ะ ร่วมด้วยช่วยคิด ในชุมชนที่น้องๆอาศัยอยู่นั้น มีวัดอะไรบ้างคะ น้องๆจำชื่อวัดในชุมชนได้หรือเปล่าเอ่ย ช่วยบอกให้เพื่อนๆฟังหน่อยนะคะ พลอยจ๊ะ การที่คนไทยส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ จึงทำให้วิถีชีวิต และขนบธรรมเนียมประเพณี หรือแม้กระทั่งคำสอนต่างๆของไทยเรา ส่วนมากล้วนเกี่ยวข้องกับพุทธศาสนาเป็นส่วนใหญ่เลยนะลูก เช่นประเพณีทำบุญขึ้นบ้านใหม่ ประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษา การไหว้ก็มาจากพระพุทธศาสนาจ้ะ นอกจากนี้พระพุทธศาสนายังส่งผลให้คนไทยมีลักษณะที่เป็นคนมีเมตตากรุณา อบอ้อมอารี มีความกตัญญูกตเวที ตามหลักคำสอนของศาสนาพุทธด้วยนะจ๊ะ แล้วทำไมการไหว้จึงเกี่ยวข้องกับศาสนาพุทธด้วยล่ะคะ ก็เพราะว่าการไหว้เป็นการแสดงออกถึงมารยาทในศาสนาพุทธยังไงล่ะจ๊ะ ส่งผลให้เราแสดงความเคารพสิ่งที่นับถือด้วยการไหว้ ซึ่งการไหว้แต่ละประเภทก็แตกต่างกันด้วยจ้ะ มีมากมายเลยใช่ไหมจ๊ะ ทั้งนี้ก็เพราะว่า พระพุทธศาสนากับสังคมไทย เกี่ยวเนื่องผูกพันกันมาอย่างยาวนาน จึงทำให้วิถีชีวิตของคนไทย เกี่ยวข้องกับศาสนาพุทธจนแทบจะแยกกันไม่ออกเลยล่ะจ้ะ พลอยจ๊ะ อย่างวันสำคัญทางพุทธศาสนาต่างๆ ประเทศไทยก็ถือให้เป็นวันหยุดราชการด้วยอย่างไรล่ะ และพลอยรู้ไหมว่า วันสำคัญทางศาสนาที่เป็นวันหยุดราชการ มีวันอะไรบ้าง ร่วมด้วยช่วยคิด น้องๆทราบไหมคะ ว่าวันสำคัญทางศาสนาที่เป็นวันหยุดตามปฏิทิน มีวันอะไรบ้าง พลอยรู้ไหมลูก ว่าวันสำคัญทางศาสนายังเป็นวันหยุดอีกด้วยนะ ลูกรู้หรือเปล่า ว่ามีวันอะไรบ้าง คุณครูเคยสอนว่ามีวันมาฆบูชา และวันเข้าพรรษา ใช่ไหมคะคุณแม่ ใช่แล้วจ้ะ เก่งมาก แต่ยังมีอีกนะจ๊ะ คือวันอาสาฬหบูชา และวันวิสาขบูชา พลอยรู้ไหม สมัยก่อนเด็กๆอย่างหนูพลอย เขาเรียนกันที่วัด วัดนอกจากเป็นสถานที่สำคัญทางศาสนาแล้ว ยังเป็นสถานที่ให้การศึกษาแก่เด็กๆด้วยจ้ะ เห็นหรือยังล่ะ ว่าการดำเนินชีวิตของคนไทย อยู่คู่กับพระพุทธศาสนามาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะลูก โอ้โห หนูนึกไม่ออกเลยค่ะ ว่าถ้าตอนนี้หนูต้องไปเรียนหนังสือในวัด จะเป็นยังไงบ้าง อืม น่าสนุกจังเลยนะคะ เดี๋ยวนี้มีการตั้งโรงเรียนขึ้นมาแล้ว แต่เราก็ยังเห็นโรงเรียนที่อยู่ในบริเวณวัดต่างๆมากมาย พลอยสามารถสังเกตง่ายๆเลยล่ะ โรงเรียนเหล่านี้มักมีชื่อขึ้นต้นว่าวัด โรงเรียนวัดเทพศิรินทร์ โรงเรียนวัดบวรนิเวศ เป็นต้น เออพลอยจ๊ะ พอเรากลับถึงบ้านแล้ว ลูกรีบทำการบ้านให้เสร็จ แล้วมาช่วยแม่เตรียมดอกไม้ธูปเทียนสำหรับมาเวียนเทียนที่วัดในค่ำวันนี้กันดีไหมลูก ค่ะคุณแม่ หนูจะรีบทำการบ้าน จะได้มาช่วยคุณแม่เตรียมดอกไม้ ธูปเทียน ให้คุณพ่อ คุณแม่ คุณตา และคุณยายด้วยค่ะ น้องๆ คะ พระพุทธศาสนามีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งต่อวิถีชีวิตของคนไทยเรา เรามาสรุปพร้อมๆกันอีกสักครั้งนะคะ ว่าศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติไทย และเป็นเอกลักษณ์ของชาติไทยเราอย่างไรกันบ้าง ในด้านอุปนิสัย หลักธรรมคำสอนในพระพุทธศาสนา มีอิทธิพลต่อการอบรมสั่งสอน เช่น การเคารพเชื่อฟังผู้ใหญ่ การอ่อนน้อมถ่อมตน ความกตัญญูกตเวที และการรู้จักให้อภัย สิ่งเหล่านี้ได้รับการหล่อหลอมมาจากหลักธรรมพระพุทธศาสนาทั้งสิ้น ในด้านสังคม สังคมไทยมีวัดเป็นศูนย์กลางในการดำเนินชีวิต สังเกตได้จากงานเทศกาลหรืองานบุญต่างๆ จะนิยมจัดขึ้นที่วัด เช่น งานวัด งานก่อพระเจดีย์ทราย เป็นต้น ทำให้วัดเป็นศูนย์รวมของความสามัคคีของคนไทย ดังนั้นเราทุกคนต้องช่วยกันดูแลรักษาวัดกันนะคะ ต่อมาเป็นด้านการศึกษา การศึกษาของคนไทยในอดีตจะมีวัดเป็นสถานศึกษา ซึ่งก็เปรียบเสมือนโรงเรียนในปัจจุบันนั่นเอง โดยมีพระสงฆ์เป็นครูผู้ถ่ายทอดความรู้ค่ะ ด้านประเพณี ประเพณีบางอย่างในอดีตก็มีความเกี่ยวเนื่องกับพระพุทธศาสนานะคะ เช่น งานทอดกฐิน งานอุปสมบท งานศพ เป็นต้นค่ะ ปัจจุบันประเพณีเหล่านี้ยังคงอยู่ในวิถีชีวิตของคนไทย สุดท้ายคือการกำหนดวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาเป็นวันหยุดราชการ คือวันมาฆบูชา วันวิสาขบูชา วันอาสาฬหบูชา และวันเข้าพรรษา เพื่อให้ชาวพุทธได้ไปปฏิบัติศาสนพิธีร่วมกัน ซึ่งถือได้ว่าเป็นเอกลักษณ์ของชาติไทยด้วยนะคะ จะเห็นได้ว่าเอกลักษณ์ของชาติไทยที่กล่าวไปแล้วนั้น มีส่วนเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาทั้งสิ้น จนกล่าวได้ว่า พระพุทธศาสนาเป็นเอกลักษณ์ของชาติไทยอย่างแท้จริง ช่วงฉายเดี่ยว ตอนรู้ถูกรู้ผิด ก่อนหมดเวลาและลากันไปในวันนี้ น้องๆมาสนุกกับกิจกรรมฉายเดี่ยวตอน รู้ถูกรู้ผิดกันก่อนนะคะ
ข้อหนึ่ง คนไทยส่วนใหญ่นับถือพระพุทธศาสนา ข้อสอง คำสอนของพระพุทธศาสนาช่วยให้คนไทยมีจิตใจเมตตากรุณา ข้อสาม การทักทายด้วยการจับมือได้รับอิทธิพลจากพระพุทธศาสนา
ในอดีต วัดเป็นสถานที่ให้การศึกษาแก่เด็กๆ
ข้อห้า วันวิสาขบูชาเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เรามาดูเฉลยกันค่ะ ข้อหนึ่ง คนไทยส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ เป็นข้อความที่ถูก เพราะพระพุทธศาสนามีอิทธิพลต่อวิถีชีวิตของคนไทยในด้านต่างๆ จนกลายเป็นเอกลักษณ์ของชาติไทย
คำสอนของพระพุทธศาสนาช่วยให้คนไทยมีจิตใจเมตตากรุณา เป็นข้อความที่ถูก เพราะหลักธรรมคำสอนในพระพุทธศาสนา มีอิทธิพลต่อการอบรมสั่งสอนให้เรามีอุปนิสัยที่แตกต่างจากชาติอื่น เช่น การมีจิตใจเมตตากรุณา การทักทายด้วยการจับมือ ได้รับอิทธิพลจากพระพุทธศาสนา เป็นข้อความที่ผิดค่ะ เพราะการทักทายของไทยที่มีอิทธิพลจากพระพุทธศาสนา คือการไหว้ ในอดีต วัดเป็นสถานที่ให้การศึกษาแก่เด็กๆ เป็นข้อความที่ถูกต้องค่ะ เพราะการศึกษาของคนไทยในอดีตนั้น จะมีวัดเป็นสถานศึกษา ซึ่งก็เปรียบเสมือนโรงเรียนในปัจจุบันนั่นเองค่ะ โดยมีพระสงฆ์เป็นครูผู้ถ่ายทอดความรู้
ข้อ ห้า วันวิสาขบูชา เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เป็นข้อความที่ถูก เพราะวันวิสาขบูชา เป็นวันที่พระพุทธเจ้าประสูติ ตรัสรู้และปรินิพพาน จึงเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาค่ะ
ประเทศไทยของเรามีผู้นับถือศาสนาต่างกัน บางคนนับถือศาสนาพุทธ บางคนนับถือศาสนาคริสต์ บางคนก็นับถือศาสนาอิสลาม เพราะประเทศไทยให้อิสระในการเลือกนับถือศาสนาใดก็ได้ เพราะทุกศาสนาล้วนมุ่งสอนให้ทุกคนเป็นคนดีค่ะ ในครั้งหน้าเรามาเรียนรู้เรื่องของศาสนากันต่อนะคะ ยังมีเรื่องสนุกๆอีกมากมายเลยล่ะค่ะ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ